เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเกรนดิออสคุงนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะ ใช่เป็นวันที่ทุกคนรอคอยมาแสนนาน อัตลักษณ์ของ ทาโกยากิคุงนะครับ ครึ่งร้อนครึ่งไฟหรือที่ผมชอบเรียกว่าตู้เย็นนะครับผม ไม่เป็นไงล่ะ อืมรหัสใหม่ก็ใส่ไปร้อย spin นะอืมไม่ได้ใส่แล้ว spin ดิใส่โค้ดแล้วก็รวมๆเกือบร้อย spin นะผมก็ไป spin จนแบบสิ้นหวังนะแบบ <laughs> กูจะไม่ได้อะไรดีๆฟาร์มเลย เออพอสักพักครับตอนนี้ผมกำลังหมดหวังนั้นนะครับ ผมก็ได้ทำการสุ่มติดตอนที่ spin ท้ายๆนะครับ ก็ได้อัตลักษณ์ตู้เย็นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวและอธิบายความดีความเด่นของมันตามเช่นเคยนะครับ ผมก็ถือเป็นคลิปสุดท้ายเกี่ยวกับ การอธิบายอัตลักษณ์เอ่อ Legendary นะครับ เพราะว่านี่คือ Legendary อันสุดท้ายที่ผมยังหลงเหลืออยู่ในการรีวิวนะครับ เป็นไง ต้องใส่ใจขนาดไหนถึงหา Legendary ทุกการมารีวิว คนที่เล่นเกมนี้ก็จะรู้ดีนะครับว่า Legendary แม่งสุ่มยากชิบหายนะครับ สุ่มยากจนแบบจะร้องไห้อะไรประมาณนั้นอา status ผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วก็พอถึง สามร้อย สักทีหนึ่งนะครับผม อืม นะ เอาละผมก็จะมาใช้ skill พร้อมบอก damage ให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไง อ่า ผมขอตัวที่มันตีไม่ค่อยแรง ตัวไหนที่มันตีตายง่ายๆวะ ถ้าเป็นตัวแรกเกิดมันก็ง่ายเกินไปนะครับ ไปผมจะทำการพุ่งตรงไป โอ้ no ฉันกดผิด ชึบ ทุกคนอาจจะเห็น skill มาบ้างแล้วนะครับ ตอนที่ผมสอนฟาร์มแบบรวดเร็วนะฮะในการลงมันแล้วก็ใช้ skill หมู่อะไรต่างๆนะครับผม โอเคผมทำการพุ่งตรงมาตรงนี้นะ อ่ะ มาอธิบายเกี่ยวกับแต่ละ skill กันเลยดีกว่านะครับผม มาสอบ skill แรกนะครับ เดี๋ยวปิดนี่ก่อน ปิดนี่ได้เก็บหน้าจอ อ่ะ skill แรกนะครับผมจะใช้ฝ่ามืออันวาบหวิวนะครับ ไปจับที่ไข่ของคู่ต่อสู้ แล้วก็จะทำให้ ตัวของคู่ต่อสู้นั้นแข็งโป๊กเลยนะครับเนี่ยดู โอ้ยโดน combo หมัดทีนี่แทบร้องไห้ ใช่แม่งต่อยโคตรแรงกูขอโทษ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ ไปหาตัวที่มันโง่ๆกว่านี้ดีกว่า เป็นตัวเริ่มเป็นตัวเริ่มต้นน่าจะดีอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมเลือดน้อยนะครับ โดนพวกนี้สวนไปกี่ทีก็เดี้ยงละ อ่ะ damage อยู่ที่ สามสิบกว่าๆนะครับ เดี๋ยวลองใช้ใหม่ มันน้ำแข็งแม่งบัง สามสิบห้า นะครับผม damage ประมาณนี้นะกับ skill แรก stun ประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะครับ ไม่นานเหมือน skill เอ่อ น้ำแข็งอันนี้นะครับ ที่แบบเป็นน้ำแข็งแบบเดี่ยวๆนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะขี้โกงเกินไปไง เพราะว่ามันมีสองสถานะนั้นก็คือ สถานะติดน้ำแข็งทำให้ stun แล้วก็ไม่สามารถ combo ขยับใช้ skill อะไรทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ เวลาโดนแช่แข็งนะ ถ้าอัตลักษณ์นี้ใช้กระดาษน้ำแข็งก็ทุเรศทุลังไปอีกนะครับผมอ่าต่อไป skill ที่สองนะครับ skill Fire Blast จะทำการใช้ฝ่ามือแล้วก็ปล่อยพลังขี้เต่า เอ้ย พลังไฟออกไปข้างหน้านะครับ Damage สิบแปด รวมประมาณห้าครั้งนะ สิบแปดจุดห้า นะครับ ห้าห้ายี่ห้าก็ตีไปอู้ ห้าสิบ หกสิบกว่า เจ็ดสิบ ประมาณแปดสิบเศษๆนะครับ ประมาณนี้ ซุ่ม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 ระยะก็กลางนะครับ ระยะกลางนะ ติดสถานะไฟด้วยนะครับ burn ทีละเท่าไหร่เนี่ย ไหนขอดูซิ burn ทีละเท่าไหร่ burn ทีละ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ประมาณ หนึ่งสอง ครั้งนะ ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไป skill เคลื่อนที่เป็น skill ที่สาม Ice Fire Boost นะครับผมจะทำการใช้ไฟแล้วก็น้ำแข็งในการผลักตัวเองไปข้างหน้านะครับผม ซึ่งศัตรูที่โดนผ่านก็จะถูกน้ำแข็ง น้ำแข็งลวกนะครับ <laughs> ไม่ไงน้ำแข็งลวก damage มองไม่ทัน ลองเอาใหม่นะครับ มันพุ่งผ่านนะ ผมหันไปมองไม่ทันนะ ต้องแบบใช้ skill แล้วหันข้าง เออ ประมาณนั้น ได้ขอตัวนี้ขอตัวนี้ ปั๊บ ยี่สิบห้านะครับผม ทำให้ติดสถานะน้ำแข็งด้วย ซ่า ซ่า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  โอเคเลี่ยงไปแล้วนะครับ ต่อไป skill Ice Wall นะครับ ก็เวลาหลังจากที่งัดหัวเสร็จเราก็ตั้ง Ice Wall เพื่อกันศัตรูนะครับ ก็แย่ละ เอาละครับ ก็จะเป็น skill การเสกกำแพงน้ำแข็ง คล้ายๆตอนที่สู้งานกีฬา ฮีโร่นะครับ ตอนที่สู้กับเดกุ ที่เดกุดีจนนิ้วบิดนิ้วเบี้ยวนะครับผม แต่ว่าไม่ได้อลังการนะครับ เพราะว่า map นี้มันเน้นคุณภาพนะฮะ ใช่ ถ้ามี อีโว อาจจะอลังการนะแบบ skill ทีเดียวแบบซูมใหญ่ประมาณนี้เลยครับ ซูมมาเลย <laughs> แม่งจะโคตรเท่นะเอาจริง อยากให้มี อีโว แบบอัตลักษณ์เพิ่มนะครับ มันจะดีมาก โอ้ damage มองไม่ทันอีกอะ skill นี้แช่แข็งประมาณนานหน่อยประมาณหนึ่งสองวินะประมาณนี้ ดีนะที่ skill มันรีไวนะครับ มามาขอลองใหม่ ขอดู damage ที่จะเห็นเปล่าวะนะ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งนะครับแรงอยู่นะ หาว่าไป อ่าต่อไป ulti สุดแหลมเป็ดของเรานะ ulti นี้ก็มาจากงานกีฬาสีเช่นกัน <coughs> เช่นกันนะครับผม อ่าจะเป็นตอนที่ โทโดโรกิได้ใช้กำแพงน้ำแข็งตุ้มตามแล้วก็เดกุก็กระโดดมาแล้วก็ใช้หมัดเยสโหดชาร์จมานะครับซีดหลังจากนั้นโทโดโรกิก็ใช้พลังน้ำแข็งแล้วก็ต่อด้วยพลังไฟสวนกันวิ่งแล้วก็ ตูมเกิดเป็นโกโก้คันนะครับสำหรับคนที่ดูก็จะแบบ Oh my god that's so epic อะไรประมาณนั้นเลยนะครับผม โอเคผมใช้ดูนะเกมนี้ไม่ค่อยอลังการสักเท่าไหร่แต่ผมขอบอกนะ ulti แม่งหลบยากชิบหายนะครับยากแบบโคตรจะยากนะดูดูดู มันแชร์ไปแล้วห้าสิบห้าเผา โอ้โห damage ได้สองร้อยขึ้นแน่นอนนะครับผมดูจากทรงแล้วตอนแรกก็ปาไปห้าห้าแช่แข็งห้าสิบห้าที่เหลือ burn ก็อืม ตุ้มตามตุ้มตามเลย skill แม่งรีนานด้วยว่ะ อืมก็ประมาณนี้นะครับอืมสำหรับ skill พวกนี้นะ ulti มันเกรียนนะครับอาจจะรีนานนิดนึง รีเท่าโอเวอร์ฮอลปะวะ ถ้าถามว่าโอเวอร์ฮอลกับพลังแช่แข็งอันไหนมันแหลมกว่ากัน อืม พลังแช่แข็งอาจจะเสียเปรียบนะครับ แต่ถ้าโดนแช่แม้แต่ครั้งเดียวก็ยาวอะบอกเลย ถ้าคนที่ใช้อัตลักษณ์นี้คล่องนะครับ ถ้าแช่ได้ก็คือยาวนะครับ แบบ มัน เอ่อ อะไรนะ ไอโอเวอร์ฮอลเปิด skill แช่ปั๊บหันมาแล้วก็ ซุ่ม แล้วก็ซุ่มซุ่มซุ่มใช้ skill ซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามนะครับ ไม่เงี้ยลวกไข่เขาให้ เอาละครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัตลักษณ์อันนี้นะครับ ตู้เย็นเออครับผมก็จะมาบอกตามเช่นเคยตอนท้ายคลิปนะครับว่า pvp ดีหรือเปล่า ลงดันดีไหม ฟาร์มดีไหม สักแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ หลังจากนี้จะเริ่มจัด top สิบ แล้วนะครับ จากความรู้ของผมทั้งหมดที่ลองใช้มาทั้งหมดนะครับ ที่ผมไม่อยากจัด top สิบ ก็คือ หนึ่ง ผมไม่เคยใช้อัตลักษณ์นั้น แล้วก็ไม่รู้ข้อมูลรายละเอียดของมันนะครับ ผมเน้นที่ความแม่นยำแล้วก็ข้อมูลที่ถูกต้องมากกว่าการที่ทำมั่วนิ่มแล้วก็แปะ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 เพื่อยอดวิวอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ฮะ ทำไมผมถึงมาเล่นเกมดังๆน่ะเหรอเพราะว่าผมไม่ชอบเกมที่มันไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับผมผมชอบเล่นเกมที่แบบคุณภาพดีอย่างเช่น Grand Peace Online My Hero Mania แล้วก็เกม Titan Warfare Warfare อะไรสักอย่างที่ผมเคย stream ไปเมื่อรหัสเก่านะครับที่แบบกัดแล้วก็ กล้ามปูด แล้วก็เครื่องเครื่องย้ายสามมิติมันโคตรแหลมโอเคอย่า ไปนอกเรื่องให้มากความกันเลยดีกว่าอ่ะสอบการ pvp นะครับ จากการวิเคราะห์ skill ของฉันแล้วอย่างนั้น ขอนึกแป๊บหนึ่งนะ อืม skill แช่แข็งถ้าแช่ได้ก็ยาว ulti เขียนอย่างไรทุเรศ การ pvp เหรอถือว่า อ่ะผมให้สี่แล้วกันนะครับ อัตลักษณ์นี้มันดียังไงนะครับ ก็อย่างแรกเลยสองสถานะนะครับผมใช่ทั้งไฟลวกทั้งโดนแช่นะครับผมแช่ไม่พอแม่งยังจะเผาอีกคือแบบทั้งร้อนทั้งเย็นในเวลาเดียวกันกันเลยทีเดียว อ่าแล้วก็เวลาโดนแช่แข็งนะครับอาจจะให้เพื่อนของเรานั้นมันลุมแกงแบงกระทืบได้อย่างชิวๆเปิด skill ยัดตุ้มตามได้เลยนะครับ แล้วก็ skill skill ที่ห้านี่คือกว้างมากก็คือหลบยากหลบยากโคตรๆนะครับผมเพราะว่า อย่างโอเวอร์ฮอลเนี่ยยังหลบง่ายกว่านะครับเพราะว่าการโจมตีมันเป็นแนวสามเหลี่ยมชี้ไปไกลๆใช่ไหม แต่อันนี้คือมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแบบตรงๆกว้างๆแบบพุบเข้าไปเลย แล้วคือแบบมันหลบยากตรงที่ว่าคือแบบมันเร็วกว่าโอเวอร์ฮอลประมาณเท่านึงนะครับมันแช่แล้วก็ซุบพอแช่เสร็จปั๊บหลบไม่ได้พอหลบไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนี่โดนไฟลวกเลย ซูมแล้วก็เกียมแล้วก็เดี้ยงนะครับผมอ่า สำหรับ skill อื่นๆนะครับมีทั้ง skill เคลื่อนที่ skill หนึ่งคือใช้ตามสถานการณ์แล้วก็แช่นะครับผมส่วน skill สองก็ เบลนตามที่ท่านผู้ชมอยากจะ combo ใช้นะครับส่วน skill ที่สี่ซึ่งเกียร์แน่นอนครับแช่ให้เพื่อน gangbang ไม่พอแม่งโคตรใหญ่นะครับสำหรับการที่เอาไป pvp นะครับผม อ่าส่วนการฟาร์มเหรอการฟาร์มผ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 ม ให้สามพอนะครับผม เพราะทำไม อ่าผมจะบอกให้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีดีที่แช่นะครับ ผมเลยให้แต้มสามนะแต่ว่าข้อเสียก็คือ damage มันไม่ค่อยโบบะสักเท่าไหร่ แล้วก็ skill มันค่อนข้างช้านะครับผมฟาร์มมันก็อาจจะ ไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเน้นชัวร์ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันแช่ไงอืมก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม อ่าต่อไปก็จะเป็นการลงดันใช่ปะนี่การลงดันถือว่าเกรียนอยู่ เพราะว่า bot มันเดินเป็นแนวตรงใช่ไหมแล้ว skill แช่มันค่อนข้างเยอะถ้าแช่ถูกจังหวะก็ infinity แช่เลยนะครับ อืมเกรียนถือว่าเกรียนอ่ะผมให้สี่นะครับผมสำหรับการ pvp นะ หากที่ใครชอบอัตลักษณ์นี้ก็อย่าลืมมาใช้มาเลือกใช้อะไรปรับปรุงแต่ง combo ตามใจท่านผู้ชมได้นะครับส่วนวิธีการ combo ก็ ผมจะใช้ให้ดูนะครับสำหรับ bot นะครับผมผมจะใช้เป็นสอง สามพอสอง สามปุ๊บสี่กับห้าก็แล้วแต่สถานการณ์ที่ skill มีแล้ว cooldown ถ้าแบบเปล่าๆเริ่มมาแล้วก็ฟึบแล้วก็พอลวกเสร็จพุ่งหันหน้ามาแล้วก็ ซูมหลบยากโคตรๆนะครับ skill ห้าแม่งหลบไม่ได้เลย ถ้าคือแบบ คือใช้ใช้ใช้สี่มันจะ combo skill อื่นไม่ได้นะ skill สี่จะเป็น skill ที่เอาไว้ปิดซะมากกว่านะครับผมเนี่ย skill เนี่ยเพราะว่าทำไมล่ะนี่พอใช้ใช่ปะ ท่านผู้ชมจะเปลี่ยน skill อื่นไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยดูดูดูมันต้องรอจนกว่าน้ำแข็งมันจะหายไปทั้งหมดนะครับถึงท่านผู้ชมใช้ skill อื่นได้แต่ skill สองกับ skill ที่สามคือกด skill สองปั๊บเผาปุ๊บ skill สามต่อได้เลยนะครับพูดง่ายๆคือ skill สองล็อกเป้าเสร็จ skill สามแช่ก็คือล็อกกับล็อกล็อกแบบสองแบบสองเด้งอ่ะเออแล้วก็หันไปปั๊บใช้ skill สี่ล็อกต่อเป็นสามเด้งก็ได้ skill ห้าก็ล็อกอีกก็เป็น สามเด้งเช่นกันแต่ว่า อืม ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมนะก็ปรับเลือกใช้กันนะครับ combo สำหรับ bot ฟาร์ม combo สำหรับเอ่อใช้กับคนก็ปรับปรับใช้กันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็ กลุ่ม Facebook กลุ่มพูดคุยของผมโพสต์มีมคุยต่างๆแชร์ข่าวสาร แจ้งเรื่อง stream อะไรก็อย่าทิ้งไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็กลุ่ม My Hero ที่บอกเกี่ยวกับถามนู่นนี่เกี่ยวกับ My Hero ก็ไปถามในนั้นได้นะครับผมผมก็จะทำการตอบในนั้นนะครับผมกลุ่ม My Hero ที่เพิ่งสร้างตอนนี้สมาชิกก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผม อ่าแล้วก็มีอะไรนะ Discord เหรอ Discord มันค่อนข้างลำบากผมก็ไม่รู้วิธีการใช้แม่งเท่าไหร่นะครับก็ไปหาเลื่อนๆเอาใน กลุ่มหลักของผมนะครับที่ใช้โพสต์มีพูดคุย fan art อะไรพวกนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย